สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศ ดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดรับการประเมินโครงการรางวัลศรีสว่างควัฒน์ เช้าวานนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้การต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการรางวัลศรีสว่างควัฒน์นำโดยนายวัลลภยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านบริหาร และนายแพทย์ณรงค์สายวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะ เพื่อเยี่ยมชมการดำเนินงานและผลงานเด่น เพื่อประเมินคุณภาพ และมาตรฐานโรงพยาบาลร้อยเอ็ดที่ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก ตามโครงการรางวัลศรีสว่างควัฒน์เพื่อเป็นรางวัลที่เกิดจากการดำเนินงานร่วมกันระหว่าง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเทิดพระเกียรติศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี จึงได้มีการจัดโครงการรางวัลศรีสว่างควัฒน์ขึ้น ในการสรรหาหน่วยงานสาธารณสุขดีเด่น ที่เป็นหน่วยงานแห่งการอุทิศตน ในการปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ อุตสาหะและทุ่มเท สมควรได้รับการยกย่อง สร้างขวัญกำลังใจ เชิดชูคุณค่าเกียรติภูมิ และศักดิ์ศรีของบุคลากรสาธารณสุขในหน่วยงานนั้นๆ ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบแก่หน่วยงานสาธารณสุขอื่น เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศสืบไป
ฝากทุกคนเลยนะร่างกายของคุณต้องดูแล โอ้โอ้ ไม่ คุณหมอท่านฝากไว้ให้ไปตรวจกายรีบรักษาโอ้โอ้ ร่างกายของวิวกินก่อนว่าสิบวันซอยปลาดิบเข้าไป เป็นมะเร็งน้ำที่ครอบครัวคงไม่ เป็นหน้า รีบรักษา เป็นมะเร็งน้ำ
ที่เกิดมีปัญหาเรื่องของมะเร็ง โดยเฉพาะเรื่องของ OBCCA อันดับหนึ่งนะครับถือได้ว่ อัตรา
กับคณะแพทย์ราชทาน นะครับได้ทราบว่า ท่านพิธีกรมาตรงนี้เนี่ยท่านอาจารย์นิธิมอบหมายนะครับให้ทำหน้าที่ประธานคู่กับท่านณรงค์ท่านณรงค์นี่ก็คุ้นเคยทางครอบครัวกันพอสมควร
นี้เนี่ย คนที่ขอเข้าไปชิงรางวัล2551แล้วท่านไปพบ พระสงฆ์นิกร ต้องมี ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ผู้บริหาร ของจังหวัดความสำเร็จนะ เราได้มีศูนย์มะเร็ง โดยเริ่มก่อสร้างปี 52 53 อาจารย์ครับ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นเครือข่ายของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในเรื่องของ ตรงนี้ ความสำเร็จของท่านมีเราเป็นติ่งด้วย
ของมะเร็งนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าการพัฒนาตรงนี้เนี่ย Tiger LC ก็คือการตรวจยีน แล้วก็ expression นะครับร้อยเอ็ดเป็นที่เนี่ยผมได้แปลให้นะเนี่ยเอาเชิญตามสบายเชิญตามสบาย เอามาใกล้ๆดังๆ
แล้ว คุณหมอสวนีให้
ไม่มีนัดไป follow up หรือว่าไปการรับการตรวจ อีกไหม
ค่ะคุณหมอนัด
อาการมีอาการอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีกำลังใจอะไรเลยเพราะว่าลูกเนี่ยตอนที่ตรวจเจอเนี่ยคือเป็น
Good outcome นะไม่ใช่ว่าแค่ได้ทำ นะมันไม่พอนะเพราะฉะนั้นระบบฐานพวกนี้ที่ต่อเนื่องไประยะยาวและไป specific ของแต่ละบุคคล
นี่คือความภาคภูมิใจของชาวร้อยเอ็ดทุกชีวิตที่ได้สร้างเรื่องนี้มานะครับ5 บาทภารกิจ หรือว่าหลังโควิด ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับปัจจุบัน
ร้อยเอ็ดขยายผลจับยาจากผู้เสพพบยาอีก 30,000 เม็ดข้างวิทยาลัยนาฏศิลป์กลางเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดจับผู้เสพยา 26 เม็ดขยายผลจับได้อีกกว่า 30,000 เม็ดข้างวิทยาลัยนาฏศิลป์กลางเมืองร้อยเอ็ดผู้ค้าไหวตัวหนีไปได้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดย้ำแม้ตัวการจะหลบหนีทำให้พื้นที่ร้อยเอ็ดอาจจะผ่อนคลายลงแต่ก็ไม่วางใจกำชับให้ประสานกันกับจังหวัดข้างเคียงจับมือกันร่วมแก้ปัญหายาเสพติดเข้มข้นขึ้น วันนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดให้กำลังใจชุดปราบปรามยาเสพติดร้อยเอ็ด มีอาสาสมัครรักษาดินแดนเป็นแกนจับผู้เสพได้ยา 28 เม็ดจากนั้นประสานทหารตำรวจขยายผลระดมการตรวจค้นพบซ่อนบนฝ้าเพดานอีกกว่า 30,000 เม็ดกลางเมืองร้อยเอ็ดในย่านชุมชนติดวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดที่มีประวัติยาวนานในขณะที่การเข้าตรวจค้น คนค้าไหวตัวหลบหนีไปได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มคือฝ่ายปกครองอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเมืองอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัด ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดทหารจากจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดร่วมกันนับยาเสพติดที่สามารถขยายผลจับกลุ่มไว้ได้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ช่วงเวลา 10 นาฬิกาสามารถจับกลุ่มนางสาวพัชรีบุญเลิศสาวทอมอายุ 43 ปีที่บ้านเลขที่ 6 ถนนผดุงพาณิชย์ตำบลในเมืองกลางเมืองร้อยเอ็ดได้ยาบ้า 26 เม็ดและให้การรับสารภาพว่าเพียงแต่ซื้อมาเสพและรับสารภาพว่าซื้อมาจากนายสินชัยหรือเพลินสุ่มมาศอายุ 38 ปีคนคุ้นเคยกันอยู่บ้านเลขที่ 28/1 ถนนเสนาเริ่มคิดใกล้ซอยใกล้วงเวียน 5 แยกสายน้ำผึ้งหลังวิทยาลัยนาฏศิลป์จึงทำการสนธิกำลังทุกฝ่ายขยายผลเข้าตรวจค้นที่บ้านปรากฏไม่พบนายสินชัยคาดว่าน่าจะไหวตัวหลบหนีไปก่อนจากนั้นทำการตรวจค้นเข้มข้นพบว่ามีร่องรอยผิดปกติบนฝ้าเพดานในบ้านจึงขึ้นตรวจค้นพบว่ามียาบ้าจำนวนมากโดยเป็นมัดขนาดใหญ่ 4 มัดจำนวน 24,000 เม็ดเป็นห่อใหญ่ 1 ห่อจำนวน 2,000 เม็ดเป็นถุงเล็กๆจำนวน 20 ถุงจำนวน 4,000 เม็ดรวมประมาณ 30,000 เม็ดนำไปตรวจนับจำนวนที่ชัดเจนที่อำเภอเพื่อจะส่งมอบยาบ้าและผู้ต้องหาให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีและขยายผลต่อไป ในขณะที่นางสาวพัชรีบุญเลิศสาวทอมอายุ 43 ปีที่ถูกจับกล่าวว่าตนเองไม่ใช่ผู้ค้าและเป็นเพียงผู้เสพและรู้จักนายสินชัยหรือเพลินสุ่มมาศเป็นอย่างดีเนื่องจากติดต่อซื้อยามาเสพเป็นประจำจนคุ้นเคยกันล่าสุดก่อนที่จะถูกจับได้ซื้อยามา 500 บาทได้ยามา 26 เม็ดก่อนที่จะถูกจับนางพัชรีให้การว่าเป็นเพียงผู้เสพและซื้อเสพเป็นประจำเหตุที่สามารถขยายผลได้ยากว่า 30,000 เม็ดสืบเนื่องจากนางพัชรีแจ้งว่านายสินชัยติดต่อกลับมาว่ามียาล็อตสุดท้ายจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในบ้านขอให้ช่วยรับมาจำหน่ายจึงแจ้งรายละเอียดให้ชุดปราบปรามยาเสพติดนำมาขยายผลจนพบยาดังกล่าวส่วนผู้หลบหนีก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 7 รายยังคงรักษาพยาบาล 168 รายสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ในระลอกมกราคม 2565 จำนวน 7 ราย ผู้ป่วยสะสม 40,395 ราย รักษาหาย 4 ราย ยังคงรักษาพยาบาล 168 ราย พบผู้เสียชีวิต 2 ราย เสียชีวิตสะสม 249 ราย ยอดผู้ป่วยโควิด -19 ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดสะสม 54,169 ราย ไม่พบในเรือนจำ เสียชีวิตสะสม 367 ราย ข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 7 ราย จำแนกรายอำเภอ อาทิ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 1 ราย อำเภอเกษตรวิสัย 1 ราย อำเภอจตุรพักษ์พิมาน 1 ราย อำเภอเมยวดี 1 ราย อำเภอศรีสมเด็จ 2 ราย และอำเภอจังหาร 1 ราย ข้อมูลผู้เสียชีวิตจังหวัดร้อยเอ็ดระลอกเดือนมกราคม 2565 ข้อมูลผู้เสียชีวิต 249 ราย พบผู้ป่วยเสียชีวิตจาก 19 อำเภอ เพศชาย 143 ราย เพศหญิง 106 ราย อำเภอที่พบผู้เสียชีวิตสูงสุด 3 อันดับแรก คืออำเภอเมืองร้อยเอ็ด 41 ราย อำเภอสุวรรณภูมิ 23 ราย อำเภอเกษตรวิสัย 20 ราย กลุ่ม 608 จำนวน 235 ราย คิดเป็นร้อยละ 94.38 ประวัติการได้รับวัคซีนโควิด -19 กับจำนวนผู้เสียชีวิต ไม่ได้รับวัคซีน 125 ราย คิดเป็น 50.20% ได้รับวัคซีน 1 เข็มจำนวน 26 ราย คิดเป็น 10.44% ได้รับวัคซีน 2 เข็มจำนวน 84 ราย คิดเป็น 33.73% ได้รับวัคซีน 3 เข็มจำนวน 14 ราย คิดเป็น 5.62% และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ